จ้ะ ได้แล้ว
ครับ เอา
เออ ทีนี้ไงเงา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC นะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ตอนนี้ก็พาทีมงานดาวมงคลหรือว่าน้องดาวมงคลนะครับ มาที่บ้านเกิดนะครับ บ้านพ่อดาวเองนะครับ ได้นำมานะครับ เอาอะไรสำรับข้าวนะครับ สำรับข้าวหรือว่าพาข้าวนะครับ มาให้พ่อนะครับ ให้ปู่เสริมนะครับ เพราะว่าท่านก็จากเราไปแล้วเนาะนะครับ พ่อดาวก็อยากเอาสำรับข้าวหรือว่าพาข้าวนะครับ มาให้พ่อกินนะครับ ก็ที่บ้านเกิดบ้านหัวนาคำนะครับ ตำบลกระเบื้อง อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้ลูกนะครับได้มาเข็นนะครับ เพื่อนำทำกับข้าวเพื่อจะให้พ่อได้กินนะครับ แล้วก็จะให้น้องดาวได้ใส่บาตรด้วยนะครับ อันนี้ก็มีเตรียมของนะครับ มีสำรับข้าวด้วยนะครับ ก็มีดอกไม้ไว้ตกแต่งหน้าบ้านพ่อปู่เสริมอีกนะครับ แล้วก็มีอะไรแม่ เป็นอะไร ฮะ
แก้ว
เป็นแก้วนะครับ แก้วน้องดาวนะครับ
ถวายพระอาจารย์
ถวายพระอาจารย์นะครับ จะให้น้องดาวโดยการที่น้องดาวจะเข็นเองนะครับ ไปบ้านพ่อ ไปบ้านปู่เสริมนะครับ นู่นน้องดาวอยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน น้องดาวก็อยู่บนรถนะครับ ยังไม่ได้เอาลงนะครับ เราก็จะจัดเตรียมรถเข็นก่อนนะครับ เพื่อให้น้องดาวได้เข็นนะครับ ไปบ้านปู่นะครับ อาจารย์ มื้อนี้เป็นวันหยังก่อ วันหยังก่อ พระจันทร์เต็มดวงไหม
วันพระ
วันพระ
15 ค่ำ
วันพระ 15 ค่ำ
ขึ้น 15 ค่ำ
มื้อนี้เป็นวัน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เออ เดือนหนึ่ง
พระจันทร์เต็มดวง
พระจันทร์เต็มดวง วันขึ้น 15 ค่ำ
ถือว่ามื้อนี้น้องดาวมาถืกมื้อพอดี
ถืกมื้อพอดียัง ขึ้น 15 ค่ำเลยเหรอมื้อนี้
ขึ้น 15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวงเลย วันพระนำอีก
วันพระนำอีก วันพระขึ้น 15 ค่ำ
ถือว่าโชคดีแล้วสันดาวมาเฮ็ด ฮะ
มาแบบบ่ได้นัดหมายเลย
มาแบบไม่ได้นัดหมายนะพระอาจารย์ว่า เตรียมของมา
โชคบ่
มาให้โชคบ่
มาให้โชค
อาจารย์เตรียมผลไม้มาให้น้องดาวพอดีเลย
เออ เตรียมผลไม้ไว้แล้วนั่น
พอดีเลย พอดีเลย
กล้วยแอปเปิ้ล
กล้วยแอปเปิ้ล เออ ดาวโชคดีเลย เป็นบุญหลาย
แอปเปิ้ลด้วย แอปเปิ้ล
น้องดาวเป็นช้างที่
เออ
มีบุญคัก แม่นบ่อาจารย์
บุญหลาย
บุญหลาย
ดาวมงคลนี่บุญหลาย เทพบุตรมาเกิดแล้วนี่
เทพบุตรมาเกิด
เออ เทพบุตรลงมาเกิดเป็นช้างสุดท้ายแล้วนี่ แล้วเกิดเป็นคนต่อ
เป็นคนต่อ
เออ จนถึงพระนิพพานพุ้นละ เออ บุญหลาย
บุญหลายครับ
ซอยงานวัดหลาย เออ ซอยงานวัดบ่แม่นน้อยๆ เด้นี่
เจ้
เออ ดาวมงคลนี่ เบิ่งในคลิป นะ
นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดด้วยนะ วันเกิดพ่อดาววันที่ 24 เดือนธันวานะครับ น้องดาวก็ได้มาทำบุญนะครับ วัดบ้านหัวนาคำนะครับ บ้านเกิดของพ่อดาวนะครับ ก็จะได้อุทิศส่วนกุศลนะครับ ให้กับปู่เสริมที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ พระอาจารย์บอกว่าน้องดาวเป็นพระ เอ้ย พระอาจารย์บอกว่าน้องดาวนี่เป็นช้างที่มีบุญบารมีมากๆ ก็พึ่งใบบุญบารมีของน้องดาว ได้ทำบุญในครั้งนี้ก็พร้อมกับ FC เด้อ อย่าลืมอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับน้องดาว เดี๋ยวพ่อดาวก็จะได้เอาน้องดาวลงรถนะครับ อาจารย์เอาน้ำมาให้กินมา
แตน โอ้ ตัวนี้มีแตนนี่ เขียนไว้
ตัดหมดแล้ว ออกหมดแล้ว ไปกินกล้วย กินกล้วย อาจารย์ว่ามันกินกล้วย
ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง
มันมึนเด้ มันมึนกล้วยได้ไหม
เฮ้ย มีกล้วย กล้วยหอมด้วย
กล้วย กล้วยหอมอาจารย์มา มา
แอปเปิ้ล กล้วยน้ำว้า ส้ม ส้มน้ำผึ้งก็มีนี่ เอาลูกเอา
เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์ดาวนอนกราบไหว้ก่อน กราบดีๆ นอนลง ลง ครับ กราบลง กราบ กราบดีๆ กราบ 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 เสียงน้ำ
ขวัญยืนนะลูกเด้อ อายุมั่นขวัญยืนนะ อายุมั่นขวัญยืน
เอา ไป รุนมาละ เอา
เอาลูกนะ ไอ้มัน
ไป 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 จะนำแล้ว
ลงมายัง
มา ไป เฮ้ย หาความเป่าแก้มึง เฮ้ย
ลงหมดแล้ว หมดแล้ว บ่มีหยังแล้ว
ฮึบ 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 ไป ไป เออ เออ มา ฮึบ ฮึบ เออ ฮึบ จึบ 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 ฮึบ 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 จึบ ไป ฮึบ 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 เออ ฮึบ ฮึบ มา มา ฮึบ มา ฮึบ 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 ฮึบ
ไปสะโพกด้วย
ฮึบ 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 มา ฮึบ ฮึบ เออ ฮึบ มา ฮึบ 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 เออ ฮึบ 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 เออ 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 ฮึบ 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 เออ เก่ง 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 มา
ไป เข็นรถเข็นไปรออยู่พุ้น
ไปรออยู่พุ้นเลยสิ ไป ที่เอาปิดไว้
มันสิแตก มันสิแตก ถือเอาเลยดอกไม้นั่น ย่านวางแล้วก็ไหล ไป
ไป ที่ ไป
มา ไป ให้ดีลูก เก่ง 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
นี่น้องดาวมาทำบุญนะคะ วันนี้วันพระนะคะ ทำบุญนะคะ อุทิศส่วนกุศลนะคะ
ย้อนวันเกิดพ่อดาว
ให้ปู่เสริมนะคะ ย้อนรอยวันเกิดพ่อดาวนะคะ ในวันที่
มาหาพ่อ
24 ที่ผ่านมานะคะ เราเพิ่งว่างนะคะ FC เราเพิ่งว่าง
เฮ้ย
เพิ่งได้มาพอดี ตั้งใจมานะคะ แต่ว่าบังเอิญนะคะ เป็นวันพระพอดีเลย เบาเบา
เก่ง เก่ง เก่ง
พ่อเสริมมาแล้ว
มาแล้ว ลูกชายมาแล้ว
มาแล้ว หลานชายมาแล้ว
หลานชายมาแล้ว
ได้ โอ้ย
เอามาอยู่ข้างในมันแม่นบ่ที่ว่าเพิ่นน่ะเอาใส่นั่น
หม้อหนึ่งหม้อแหกแต่กระโปะแม่
เอาไว้ใส่นั่น
เฮ็ดดี
ๆ มันหนักนะ
มันดูดหนา
โอ้ย ซุมพนักงานให้กำลังใจนี่ก็
เออ
อ้อมที่อยู่
พนักงานให้กำลังใจก็หลาย
เบาๆ ลูก เบาๆ
เอ้ย พอ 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 พอ
ปล่อย ปล่อยลูก พอ ปล่อย
เอา
นี่เขาเอิ้นไอ้อ้วนสิ อ้วนแม่นบ่ นี่คนเอิ้นอ้วนแม่นบ่ เออ อ้วนนั่นล่ะ
เอา
เออ
เอา
บาดเร็วเขาสิกลับเลย
เอา
บ่มีคนปล่อยเป็น
จานที่
มากินขี้อันน้องดาว
นี่ก็สูตร
มาเดี๋ยว เอา เอา เตะ เตะ เดี๋ยว
เอาผ้าขาวไว้นั่นก่อนติอาจารย์
เอาลูกครับ
ไปจังซี่แหละ
เอาลูกครับ เอาลูก เอาลูกก่อน เอาครับ
เออ บ่ได้เอาออกมายก
เอา
เดี๋ยวก็ค่อยเอามายกก็ได้ ว่าเป็นหยังนี่
มันได้ล้างมือมัน
เฮ้ย เฮ้ย
เตะ
เอาตั้งก่อน ลุงมาจะถืออันนี้ให้เขา เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เขา อีน้องฟางว่าติดต่อได้ว่าจะสิลุกมา
เอา จับเก็บ
นั่นเสียงมันแหบ
จับเอา เอา
มันสิลาครูอีกบ่ สิพาไปหาหมอ
สิมาถวายแก้ว
แก้วไอ้แก้วกาแฟแม่อาจารย์ แก้วกินกาแฟก็ได้ น้ำเย็นก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่
ใส่แก้วก่อน
ฮะ ฮะ ดู ฮะ
เออ
เอา
อย่าจูบเถาะ อย่าจูบเถาะ
เอาแก้วอาจารย์ต่างหากเลย
ครับ ดู นี่มา เฮ้ย เออ อะ
โอ้
โอ้ย ไป ไป เอาปัจจัยนะ เอา เก็บ ไอ้ดาวเจียวซ่อง
ทีละซอง
เก็บ เออ ใส่
ใส่ ใส่ ใส่
โอ้ ข้างหลังเด้อ ข้างหลังลอยผ้าเขา
ใส่ ปะ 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 เออ ปะ เออ เอา ขึ้น
เอา เก็บ อีกอันหนึ่ง
ไป มา ใส่ ใส่ เออ ใส่ ปะ
ใส่เลยก็ได้
ปะ เออ ปะ
บ่ให้ติ <laughs> บ่ใส่ติลูก
ปะ ใส่อยู่ มาดิ มา มา เดี๋ยว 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 มา มา ใส่ มา บ่ถึง บ่ถึง เออ บ่ถึง มา เออ เออ ใส่ ใส่ดิ ปะ เออ
ตายบัดนี้
มา บัดนี้น้อง มา มา น้อง
หมู่เฮาก็ใส่น้ำติล่ะ
ต้นไม้ ต้นไม้ข้างหลัง
มา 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 มา
บ่ได้ต้นไม้
เออ
โอ้ น้ำ
ครับ ดูดิ
น้ำซ้ำ
นี่น้ำดอก มา มาลงดิ เออ เอา เอา เออ
นี่มาข้างหลัง ไล่มา
ไป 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 ขาว ไปขาว จะมายุ่ง
นี่
ห่างๆ ลูกแยกขาว
เอา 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 ขึ้นจอประตู เอา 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 เอา
เอาเนี่ยกินซิดใส่กันถวายโอ้ซิดใส่กัน เอาติดติดชิดชิดกันไว้แน่แหละ ถวายเพิ่นพร้อมจังยกขึ้นไป
มุ่งแต่งานอื่นบ่ มีไผมาเฮ็ดคือง้อให้อีพ่อเลย
เพิ่นว่างครับอาจารย์ เอ๊ะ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 เอาเอ๊ะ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 เอาเดี๋ยวลง
อย่ามาแนมหน้าหลวงพ่ออีกได้เลย
เอา
จ้องแนมจน
เอา
น้ำน้ำในนั่นอัน น้ำกับอัน
กับแก้ม
สมพักกันบ่
สมพักกับแม่นแล้วก็ปน
น้ำกับสมพักมาถวายอาจารย์เอา
เออเออเออจักอีหยังเนาะเออเออ
เป็นดีใจ
เออดีใจเอา
ใจตัว
ดีใจได้มาเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญให้ปู่
เอาเฮ็ดบุญให้ปู่เอาดิ
ถอยคุณ
เอา
ถอยก่อนลูก
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะแต่แม่นเป็นคนสั้นสูงแล้วปีนขึ้นไป
หันหน้าไปดีๆไหม
แก้วน้ำหยาดเฮาอยู่นั่นตัว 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 สีดำแม่กับแก้วน้ำเห็นบ่ เออนั่นเอาบ่นี่ มาให้เลื่อนหยาดแม่แม่
เอาพี่ลุกขึ้นไหมลุกขึ้นไหม มาลุก เออ เอา
ยะถาวาริวหาปูราปะริปูเรนติสาคารังเอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ
พระสมพรเมตตา
ตังตุมหัง
เรียกเมตตาเด้อ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา ทันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเว นะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะ ตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ
กราบสามครั้ง
ครับ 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 ขึ้นครับ ครับ ขึ้นครับ ครับ ขึ้นครับ
กราบได้ยัง ยืนมายัง
เอาแล้วครับ ครับ จับดีๆ ขึ้นครับ ขึ้นครับ
พาข้าวเอาไว้นี่เลยได้บ่ป้าไหม เอาไว้นี่เลยก็ได้ ไว้ถ้ายามมา
เอาไปพุ่น
เต้
มันมาไว้นี่ ถ้ายามมา มันก็เก็บไปบ้านคือเก่า ยามมาก็แต่งมาใหม่น่ะ
เออ พาข้าวเฮาเอามาแต่พุ่นล่ะ
เออ ก็เอาไป จั่งส่งทางแล้วก็เอาไป
อาจารย์นิมนต์มายืนถ่ายรูปกระดานจะเข้า เอา
เดี๋ยวเฮาก็ส่งทางก็ได้ดอก
นี่นะ ไปถ่ายรูป
เอาอันนี้กินขึ้นไปนะ เออ เดี๋ยวสิไปเอาดอก
ครับ ครับ เลยครับอาจารย์ เอา เอา
ดี อายุมั่นขวัญยืนเด้อ แข็งแรง แข็งแรง หาเงิน
เอา ถ้าเป็น
นมบ่ได้เปิด นมบ่ได้เปิด นมบ่ได้เปิด
อ่ะ ดูกันครับ ทองไหลมา
ลุงเด้อ นม
เอา
จ้ะ ได้แล้ว
ครับ เอา
โชคดี
เนี่ย แน่นปึก
อย่าถือผ้าถุงผ้าขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวน้ำผมเอาขึ้นไป เดี๋ยวผมรอ
เอาล่ะ เก็บแก้ว เก็บอันนี้
รออะไรหมาก่อน
เด็กคน
เอา
เอาน้ำโต๊ะเก็บสาดเก็บเก้าอี้นำ
ครับ ครับ หมา
เชิญมาแม่ เอาเชิญแม่มา
อะไรสาดเป็นยังบ่นี่
เออ สาดเพิ่น สาดพระอาจารย์
เออ โต๊ะข้าวตัวนี้นะ เอ๊ะ โอ้ย
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
มา มาเบิ่ง
เต้นเต้นให้พ่อมึงมา ฮะ มา มาเป่าแคนให้พ่อฟังหน่อย มา
ทีหลังมันสิไปหาหมอบ่แม่ ผ่านไปคลินิก
เอา ฮึบ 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 เอาไปดิพ่อมึงเด้อ ฮึบ
เออ สิดีไงเงา
เออ
ได้นั่นแหละ ก็ขาดตัว
เดี๋ยวค่อยอันส่งทางพอแล้วจังค่อยเอาไป
เดี๋ยวพี่สินั่งเฝ้าอยู่นี่ก่อน ให้ธูปให้เทียนมันก่อน ให้ธูปมันก่อน
เอาสายน้ำ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
หมามันสิลุยก่อน
ฮึบ ฮึบ เจ็บตาเจ็บ เจ็บ เจ็บ
เดี๋ยวไปนั่งเฝ้าให้ธูปมันหมดก่อน
เจ็บ เจ็บตาไป
เห็นไหม มาก่อน
เอา
เออ เก่ง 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 เก่งอีกนิดนึง
เจ็บ
อีกนิดนึง
เจ็บ
อีกนิดนึงเร็ว
เจ็บอีก เจ็บ
เจ็บมา
เจ็บ เจ็บมา เจ็บ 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 เจ็บ
โอ้ เก่ง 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 เดี๋ยวพี่นั่งเฝ้าธูปก่อน ธูปหมดก่อน
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
สวัสดีครับ ก่อนเร็ว มานี่ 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 สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ FC ก่อนเร็ว สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวยจ้า ไหนล่ะ เดี๋ยวเราเก็บ สวัสดีครับ สวยๆ เร็ว
ครับ
ครับ ดีๆ ครับ สวยๆ ครับ เสียง